เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญกับพี่น้องประชาชนนะฮะตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราไปดูตามริมถนนต่างๆนะครับก็อาจจะมีการ ขายใบนะฮะซึ่งเป็นใบ ที่ ในกลุ่มวัยรุ่นจะนิยม ทานเป็นอย่างมากจะนิยมกินเป็นอย่างมากเลยครับผู้ชมครับบางคนถึงขั้น นำไปแปรรูปเป็นเครื่องดื่มก็มีนะครับผู้ชมครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผู้ชมครับก็มี กฎหมายออกมาใหม่เพื่อที่จะบังคับใช้ให้กับพี่น้องประชาชนโดยพี่น้องประชาชนที่จะไปบริโภค สิ่งนี้นี่นั่นก็คือใบกระท่อมนั่นเองครับต้องมีการคำนึงถึงในเรื่องของกฎหมายด้วยนะครับโดยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับทางนายคารมพลพรกลางนะครับซึ่งท่านเป็นรองโฆษกรัฐบาลท่านบอกอย่างนี้นะครับว่าตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ออกตามพรบอาหารปี ยี่สิบสอง ว่าเรื่องกำหนดอาหารที่ห้ามผลิตนำเข้าหรือจำหน่ายที่ระบุบัญชีแนบท้ายไว้หลายรายการและก็พืชกระท่อมสารสกัดเป็นหนึ่งในบัญชีแนบท้ายหลายรายการซึ่งเป็นรายการที่ ห้าสิบสอง นะครับแล้วก็ยังถูกจำกัดห้ามผลิตนำเข้าหรือจำหน่ายนะครับท่านก็บอกอย่างนี้นะครับว่าท่านก็มีการเน้นย้ำย้ำเตือนกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายกระท่อมต้องรู้นะครับว่าใบกระท่อมขายได้นะครับก็คือใบกระท่อมเมล็ดกระท่อมลำต้นกระท่อมสามารถที่จะขายได้ น้ำกระท่อมเหรอครับ ขายไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะต้มน้ำไว้บริโภคไว้ดื่มเองนั้นได้แต่ถ้าจะไปขายไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้มแล้วก็ไปผสมกับยาแก้ไอก็ผิดกฎหมายด้วยเช่นกันถ้าเกิดว่าใครที่มีการฝ่าฝืนนะครับในกฎข้อห้ามนี้เนี่ยครับผู้ชมครับก็อาจจะต้องโทษตามมาตรา ห้าสิบ จำคุก หก เดือนถึง สอง ปี หรือปรับ ห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับผู้ชมครับต้องจำให้ดีๆนะครับผู้ชมครับต้มน้ำดื่มได้แต่ห้ามขายนะครับต้มน้ำ ห้ามผสมกับยาแก้ไอ นะครับผู้ชมครับนี่ก็ถือว่าเป็นข้อควรระวังสำหรับสายท่อมนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งในพื้นที่จังหวัดภาคใต้บ้านเรารวมไปถึง ภูมิภาคอื่นๆนะครับที่นิยม กินน้ำกระท่อมดื่มน้ำกระท่อมนั่นเองครับคุณผู้ชม